พระพุทธรูปปางยืนอีกปางหนึ่งนะครับซึ่งเป็นปางที่อาจจะเห็นพระพุทธเจ้าไม่บ่อยนักเพราะว่าพระองค์เนี่ยการทรงทำอะไรเนี่ยก็ส่วนมากจะมีความมุ่งหมายและก็บรรลุความสำเร็จนะครับแต่ปางนี้เป็นปางที่กระทำตามพุทธวิถีก็คือว่าวิถีของพระพุทธเจ้าวิถีของพระสงฆ์นะครับปางที่ว่านี้ก็คือปางอุ้มบาตรซึ่งปางอุ้มบาตรนี้เกิดขึ้นจากอิริยาบถของพระพุทธองค์ทรงบาตรเมื่อคราวครั้งที่ได้ไปเยี่ยมกรุงกบิลพัสนะครับโดยในการไปที่กรุงกบิลพัสเนี่ยพระพุทธเจ้าได้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์เพื่อสยบอหังการมมังการของเหล่าราชวงศ์ทั้งหลายเมื่อได้แสดงแล้วก็แสดงธรรมเหล่าญาติทั้งหลายก็พากันปลื้มปิติยินดีจนลืมนิมนต์พระพุทธเจ้าให้ไปรับอาหารที่พระราชวังแม้แต่พระเจ้าสุโธทนะก็ไม่ได้อาราธนาเพียงแต่กราบแล้วก็ลากลับไปเท่านั้นโดยพระเจ้าสุโธทนะเนี่ยก็ตามภาษาพ่อว่าลูกเมื่อมาเยี่ยมบ้านแล้วก็ต้องมาทานข้าวที่พระราชวังแน่นอนคงไม่ไปไหนนะครับก็เลยไม่นิมนต์หรือคิดด้วยว่าถ้านิมนต์เนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นคนอื่นไปหรือบอกเนี่ยก็จะเป็นคนอื่นไปให้มาทานข้าวที่บ้านก็เลยไม่บอกด้วยความมั่นใจเมื่อไม่มีใครอาราธนาพระพุทธองค์ตื่นเช้ามาก็อุ้มบาตรออกไปยังพระนครเพื่อที่จะไปบิณฑบาตตามวิถีทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระภิกษุทั้งหลายทั่วไปนะครับพระเจ้าสุโธทนะก็รอแล้วรอเล่าก็ไม่เห็นมาทราบในภายหลังว่าไปบิณฑบาตก็เสด็จพระราชดำเนินไปเพื่อที่จะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็บอกว่าโถโถโถลูกมีพระราชวังมีอาหารที่เตรียมไว้ก็มากมายทำไมจึงต้องมาเดินขอทานเหมือนลูกที่ไม่มีพ่อมีแม่นะครับต่อว่าพระพุทธเจ้านะครับพระพุทธองค์ก็บอกว่านี่เราก็ทำตามธรรมเนียมประเพณีของเราซึ่งพระพุทธเจ้าและหลายๆองค์ในบางก่อนท่านก็ได้ทำมาแล้วเมื่อพูดดังนี้ก็อธิบายทำให้พระเจ้าสุโธทนะได้เข้าใจเรื่องราวก็เลยจบลงด้วยดีแล้วก็ต้องนิมนต์นะพระเจ้าสุโธทนะก็นิมนต์พระพุทธเจ้าให้ไปรับอาหารเพิ่มเติมอันนี้ก็เป็นธรรมเนียมนะครับว่าการที่เราจะให้พระสงฆ์มารับบาตรหรือมาฉันข้าวในบ้านเนี่ยเราต้องอาราธนานะครับต้องไปนิมนต์นะครับอยู่ๆท่านจะเข้ามาไม่ได้นะครับนะนั่นเป็นประเพณีของพระสงฆ์นะครับพระพุทธรูปปางนี้เนี่ยเป็นปางที่ประจำวันพุธและก็เป็นปางที่ถ้ามีไว้บูชาแล้วก็ต้องถือว่าจะมีการทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับมีบุตรก็จะต้องเดินตามพ่อแม่นะที่ดีเป็นวิธีการที่ดีเพราะฉะนั้นท่านแม้เกิดวันพุธไม่เกิดวันพุธบูชาพระพุทธรูปปางนี้ก็จะถือว่าได้อานิสงส์ตามที่กล่าวมา